ครับสวัสดีครับ เมื่อนี้สแต็กแดกหลังตึกคือเก่า แต่ว่าเปลี่ยนเมนูใหม่สอง
มัน มันกินดูโพด
อังคารแล้วเนาะ
สองอังคารแล้วล่ะ
ที่เปลี่ยนเมนูไม่อาบแล้ว <laughs> บอกนี่
ได้หยังกินพ่อนี่ได้หยังกิน
เมื่อนี้ได้เป็ด
เนี่ยเป็ดมาพื้นปอบมันเรียกว่านะ
เนื้อเป็ด แต่ว่า เขาบอกว่าโอ้ยจะไปจับถือเป็ดไข่ข่อยเด้อพะนะ
พาออกมีแต่ไข่ไว้ตัว
บ อกมีแต่ไข่โอ้ยไอ้จูไปจับเป็ดไข่เพิ่นมา
ผู้ใดไปซื้อ
เพิ่นจับให้เพิ่นจับให้
เจ้
ผู้ใดไปซื้อไอ้จูอ่ะ
เนี่ยพอกับพ่อนี่ละ
เพิ่นจับให้ เพิ่นจับให้
โอ้เดี๋ยวไปก่อนว่างคำเขาได้เดี๋ยวมันเสียวเป็ดไข่พะนะ
งานกินดองหลายครับ
เป็ด
งานกินดองหลายก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเมนู
เบื่อสิ้น
มีแต่เสียนติ
เบื่อสิ้น
ซีนหลายครับบ่ไหวนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นเป็ดเลยครับ
อันนี้คันมันงัวเขาเอิ้นหยังมันนี่แม่ คันแท่หน้าติ
บ่
ฮะ
บ่กระเพาะมัน
อันนี้กระเพาะอันบ่กระเพาะคันแท่หน้าอยู่กับน้ำกระเพาะตัว
แม่น
นั่นเห็นบ่เมนูใหม่เราเนี่ย ครับชีแข้งไอ้มะพร้าวครับน้ำมะพร้าว
อย่ากินมันขี้ดื้อบอกว่าบ่ให้กิน
มันหนาหยาบหนามึนเด็กน้อยกินตับผู้เฒ่ากินไตตัว
เออ เออ ตัวบ่ได้แท้อันผู้เฒ่าตัวกินของแซ่บ
เว้ยมันบ่แม่นแซ่บหรอกมันหยาบ
น่ะ
เอาโซ่
หยาบมันย่านมันฆ่าข้อลูกข้อหลาน
อุ้ย เจ้าบ่เบิ่งข้าวบ่ไข่เป็ดน่ะคันมันอยู่ในท้อง
เบิ่งอัน ปีซ่ามาโยนกวางเอเล่อยู่เขามีแต่เสียนบักไงไปราชนม
บ่นี่
โซ่แท่นนั่น ซีนนะครับนี่ปรับ
เออ
โยโซ่
แน่นอน
โซ่โซ่แนวอื่นเกิน แต่อยู่จันยังบ่กล้าโซ่อยู่ แต่ว่าบ่เฮ้ยเฮ้ยดอกแต่ว่า กับหอมอยู่เป็นตาแซ่บ
อืม
แต่ว่ากับบ่กล้าคือเก่า มันคิดสภาพบ่ออกคิดสภาพมันออกนะมันก็เลยบ่กล้า
คือจังได
แซ่บเขาเจ้าว่าแซ่บแซ่บ
มันแสบเบิดอยู่กับมันนั่นล่ะเนื้อสวรรค์
เออ
ยอดเสี้ยนมันหมาติยอดปลามันเอียน
มันบ่แม่นบ่แม่นเนื้อหมาเนื้อหมาจั่งใดเขากินหมาบ่ได้บ่เนื้อจองบ่ได้มันกินบ่ได้ครับมันผิดกฎหมายเด้อครับเออ
เนื้อจอกนะ มารู้ เออ
มันเป็นเนื้องัวน้อย
มันงัวน้อยงัวปลา
งัวน้องงัวน้อง
เป็นเนื้องัวน้อยครับ
ว่ามันหมาที่สนุก
บ่แม่น
พี่มึงแม่
วะ
เราจะซื้อ
เออ
มึงมักดิ
เดี๋ยว
ถ้ามันใส่กินเนี่ยโอ้ย
ยังไง เบิ่งคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีพี่น้องป้องไปสุภูสุคนนะครับผม
สอง ตอนกินเขา
เจ้าเบิ่งเจ้ามันแข็งแรงบ่เหรอ
พบกับรายการสแต็กแดกลังตึกอีหยังคือดำแท้
ไตนี่นะมันกินเข้าไป
มื้อนี้ครับเมนูใหม่ครับ เมนูใหม่แต่หน้าเดิมครับ จากอาทิตย์ที่แล้วเฮามีจากเปลี่ยนซีนเป็นเป็ด ปรากฏว่าแซ่บหลายมื้อนี้เบิ้ลเป็ดอีกรอบครับ เอาไปใส่เบิดแล้วพ่อครัว เป็ดแม่นะครับ อันนี้พวงไข่ พวงไข่เป็ด เนื้อเป็ดแดงยิ่งครึ่ง มือซอยก็มาแล้วครับ น้องซัมนี่
ไม่ค่อยอารมณ์ดี
เล่นขี้ เล่นขี้เฮอก็มา กำลังพากึน ทางนั้นกะเหมือนเดิมครับ ผู้ซอยจุ กีหัวเป็ดไว้
กีหัวเป็ดกับกีดาก
กับกีตีน
กีตีน
เฮาเอาซอยหรืออิหยัง
นี่ครับ ประธานมาแล้วครับ
มาแล้วครับ ประธาน
ฟังบอกว่า
ประธาน
ซื้อบัตรว่าซั่นว่า
จะซอยหรือจะ
เอ้า ผมขาวไปใส่เบิด
เว้ย คนนั่นเนาะ
ฮะ
คนหล่อ
ผมขาวไปใส่เบิด
โอ้ เขาออกไปตัวเนาะ
นี่แหละครับ สมบัติ
ร้านค้า
สมบัติชายดำ ผมดก ผมดำดกปกไหล่
ครับ ไอ้สู้มะพร้าวได้ปะครับ
โอ้ ไปหาเป็ดไข่เพิ่นมาเนาะ
โอ้ เราคุบให้ เราคุบให้เนาะ
เออ เว้ย ว่างเป็นตะขวมแห่ ข้างล่างนี่ก็ว่างเถิน
อย่างนี้ดี ไอ้สู้มะพร้าวได้ไหมครับ
มันมีหู มันมีหู
กล้ากินแต่เนื้ออะไรที่ดี
จอง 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 จอง
สิกินตับเด่น
เอ้า นี่
ปกติคือกินอันตับงัวอยู่พ่อ
นี่
คือพ่อ
หอม
หอมกะซ่างหอม กูก็ฮู้จักว่าหอมอยู่
ฮะ
แล้วกูบ่กล้า
ไม่พ่อวัด
ฮะ
ปกติกินตับงัวอยู่
กินอยู่ตับงัว
บ่ซอยจุตับเป็ดบ่
คันพาพ่อกิน พ่อกินอยู่เนี่ย
<laughs>
นี่บ่มีผู้พากินเนาะ
บ่กินอาหารปลากันเลย
บัดแนวจังนึงก็ไปพาเฮ็ดก็เดี๋ยวนี้
แนวนึงเนาะ
ขอถาม
เกิดทีหลังเฮ็ดหยังเนาะ คดีพาเฮ็ดไหม
ขอถามผู้เฒ่าผู้แก่ครับ ไอ้สู้มะพร้าวได้ไหมครับเนี่ย
ไข่อร่อยนี่ กินไข่บำรุงไข่นี่
บำรุงไข่
สู้มะพร้าวได้ไหมครับ
เออ มันเปลือง ไว้ต้ม
สู้มะพร้าวได้ไหมครับ
สิกินหยังก็ขามวะ บ่กิน
เนี่ย ปลา
มันสิแตก มันสิแตก อย่าเฮ็ดแฮงหลาย ไข่สิแตก
ดูดิ ยังพอผู้เดียว ยามเฮ็ดยามว่าจองบ่ได้
เขาสิมาลักกันมดแดงพ่ออยู่
เว้ย ลักจังได๋ ผู้หนึ่งหามาปล่อย ถุงยางยังบ่ได้ออกจากทางอยู่ ยังมาแย่งกันอยู่
ไอ้แล้วอะไรก็บ่ฟัง
เขาลิงไว้เลยเด้อ อย่าเด้อ
เว้ย แง่ซ้ำบ่นำบ่แง่แป้งซ้ำตินน่ะ
ย่านอยู่มันบ่ค่อยกัดมันไง
ถ้าแง่แป้งมันตายแม่นบ่
มันตาย
ขาลงนะครับ
ขา มันสังเกตว่าแป้งในเมื่อมันแห้งแล้วมันบ่ มันสิติด มันสิเหนียวแป้งมันขวาเนาะ
มันกินน้ำที่
โอ้
คันเฮาบ่มาปล่อยหนีเบิดแล้ว มันตายเบิดแล้ว
เวลาเฮาแย่ไข่มดแดง เฮาก็แย่แบบอนุรักษ์
เอาอนุรักษ์ จงไว้ แบบแม่น ซุมื้อนี้ ว่าเขาจับกันหมดเลยทั้งบ้านใต้อะ
หากินแบบอันนี้บ่ได้ดอก ต้องจ่งไว้
ทางอันนราธิวาสบ่ครับ
เออ ทั้งพุ้นล่ะ ทั้งนี้เขาเอิ้นทั้งขอนแก่น ทั้งใต้ ทั้งอุบลลงพุ้นน่ะ
ขอนแก่น
อีสานใต้ก็ว่าเนี่ย
เออ อีสานใต้
เออ ทางใต้มันก็บอกแล้ว ทางนราธิวาส ชุมพรพุ้นแล้ว
อีสานใต้ ต้องมายามมื้อคืนนะครับ
แม่น
ไปติดไฟไปนำเด้อ
แค่นี้แหละ
เอ้า บ่ติดไฟมันสิ
ค่อยเบิ่งกันคลิปหน้า มื้อนี้ไร้สาระ
มันเลยเหรอ
หยอลูกโป่ง
บ่ ย่านเป็นน้องมาคะอีก
เออ หยอลูกโป่ง หยอลูกโป่ง
น้องมาค่ะ เหมือนมาค่ะนะ เป็นน้องมาค่ะ
เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหยังนี่
โอ้ คั่นหน่อยเนี่ย มือแทนนี่
มือแทน ลูกพี่ไปไสลูกพี่ ลูกพี่มือคั่นเลือด
โอ้ อัน
จับเลือดบ่ได้
ห่วงบ้านหลาย
ห่วงบ้าน อ๋อ
ห่วงบ้านหลาย
ใส่กระเทียมนำบ่นี่
ห่วงบ้านหลาย โอ้ หมู่บ้านนี่ ผู้ช่วยว่า โอ้ บายเงิน 20,000 สั่นเที่ยวๆ ป๊าดตัวกัน กูไปเยี่ยมเสียเงิน 300,000
เงิน 20,000 แล้วเอามาเฮ็ดหยัง
ซื้อลูกชิ้นซื้อ
อ๋อ สิริจับเงินล้านห้าใส่ปานใบไม้พุ่นแล้ว โอนออก โอนออก โอนออกเลยเหรอ มือตีเลือด
มันออกเลย ซึ่ง
เอามันได้ออกติเดี๋ยวนี้
บ่ มันค่าติด ค่าติด
นี่เฮ็ดหยังเนี่ย เฮ็ดหยัง มี่เหรอ ใบมี่เหรอ
ใบขนุนครับ
ถ้าใบ เอาใบอันนั้นมันตัวใบอ่อนมันน่ะ มันจะเหมือนสาหร่ายเลย มันไหม้แล้วนั่นน่ะ มันจะเหมือนสาหร่ายไหม มันจะเป็นฟู่ๆ ไหม ระวังขี้ยาสูบขูใส่นะ พอเลยนะ นี่แหละตำแหน่งที่เจ็บที่สุดนะ เสียไอ้บ่ ทอดใบบักมี่นี่แหละ มือโปรเบิดแล้วไอ้ ลิเวอร์พูลแพ้ดูไรแม่ง ลาบเป็ดแก้เครียดเลยกู
อ้าว แก้เคล็ดครับ แฟนหงส์ครับ
<laughs> อย่าบอกเรื่องบอลได้ช่วงนี้ ซ้ำใจ พริกผง
แพ้ในบ้านแล้วเนี่ย
นี่ครับ พาราดอนกล้วยบ่ครับ
พาราดอน พาราดอนกล้วยครับ อันนี้ผงนัว
ดู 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 เกิดมาไม่เคยกิน ไข่ทอดทั้งเปลือก
ข้าวคั่วรัวๆ
อุ้ย แขกลงแล้วไหม
โอ้ย ยังวะ
นี่แขกลงไหม
แขกออกอยู่
เอาแขกลงไหม เอาแขกออก แขกลงแล้ว แซ่บคือยังอาทิตย์ก่อนมาเนาะเนาะครับเราพอกลัวไหม
จัก มื้อนั้นแซ่บๆเด้
โอ้มื้อนั้นเฮ็ดฟ้าวครับ
แซ่บขนาดเลยเห็นเปล่าๆ
บ่ได้ตั้งใจนะครับแซ่บ
ใส่เอาใส่เอา
แต่ว่าหั่นตั้งใจสิแซ่บบ่เนาะตั้งใจนี่
ก็เป็นอาเผ็ดไหม
กูใส่อีกที่ก่อน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไหม
จาง
นี่ไหม ไม่เผ็ดเหรอ ลูกโดดลง
พริกหน่วย โอ้โหอีกหน่อยนึง น้ำปลาอีกหน่อยนึงเมื่อกี้จางอยู่
จาง
เพราะว่าที่จริงอะตอนส่งเขาต้องใส่เกลือไปนะ
โอ้ครับ ผมปรุงไว้ซื้อบ้านให้อย่างนึงมา
ไม่ใช่ตอนครัวนะเพราะว่าถ้าใส่เกลือมันจะเข้มพอดีอำลำพอดี
เคยกินว่าไข่ทอดบ่ปอกเปลือกอะ
กี้ให้วะนะ
ไข่ทอดบ่ปอกเปลือกนี่วะ
ป๊อดใส่หอมเข้าไปนี่ได้ยังหลายเลยนี่ ใส่ต้มใบหอมอ่ะ
บ่
เอาไปใส่
ถอดแล้ว ใส่หมดเลย
ใส่อยู่บ่นี่
อันนี้ผักยังครับ
ซาลาเนี่ย ไปต่อเอาเปลี่ยนเลยบ่
บอกว่าภาษาทางกลางเขาเป็นอย่างฮึ
จะซาลาเนียละ
มันบ่
ไม้มิ้นไม้มิ้นไม้มิ้น ไม้มิ้น
ถ้าเกิดคนสารแหน่เป็นแนว
คนซาลาเนียกันไปนี่
สารแหน่นี่ความหมายมันคืออย่างอ๋อ
เป็นให้ยังเนี่ยเดี๋ยวกัน เดี๋ยวเตีย กูได้แชร์
บ่มาเด้ นะเกี่ยวว่าเด้
ผักหน้าเข้าบ่เนี่ย
ป๊าดสีสันมันเป็นไงไอ้
ครับโอ้โหตัวขาดแต่รสชาติเป็นยังไงแต่ว่าเป็นแต่กินครับ
ชิมดู
สีสัน
ชิมบ่ ขาดยังบ่
บ่พอดีครับ
พอดีเนาะ
แม่โทรมาวะ แม่โทรมา
เอาแค่นี้แหละ รับโทรศัพท์แม่เข้ากันครับ เอานี่เอาจานมาตักคนมาใส่เลือดอ่ะ
แท็กมาใช้เน็ต อ้าวแขกเห็นไหมว่าเราจะมา ไปได้ครับ
จับ
ก็
จับ
คันนี้เดี๋ยว
ใส่หลายมันแก่ยาก แซ่บ ป๊าดโถปะ พ่อเอาเมียแล้ว
โอ้ย พ่อจังได๋เนาะ สิออกแล้ว
<laughs>
อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าก็ออกแล้ว มื้อนี้
โสดครับ โสด ไม่มีเมียครับ
โสดครับ บ่มีแฟนครับ เมียบ่ให้มี
ครับ ปกติได้ถ้วยแล้วเนาะ
ใส่อัน อิหยังครับเนี่ย สีย้อมติ
น้ำแดงครับ เฮลซ์บลูบอย
สีย้อมครับ สีย้อมอาหารครับ
เฮลซ์บลูบอยครับ บ้าโถ สีสันเนี่ย คนละอย่างกันเลยบัดนี้
สีย้อมอาหารครับ โอ้ นี่สีย้อมอาหารไหม ต้องอย่างบัดนี้ สีย้อมอาหารไหม
2 บาท
ป๊าดโถ
พ่อครัวว่าที่ลูกบอล
ไป
ช่วงคือเก่าครับ
แน่นอนวะ สีสัน เพิ่นแล้ว
คือใจคือเก่าแล้วครับ
ส่ำนี้นะครับมื้อนี้กินข้าวกัน
ครับผม
มื้อนี้เชฟชาติบ่ทำหน้าที่ครับ
บ่แม่น
งานอยู่ งานอยู่
บ่ อ๋อ บ่แม่นงานถนัด
ครับ
เจอกันคลิปหน้าครับผม ข้าวเที่ยงกันครับ พ่อใหญ่บัตร
นะ
คือบอกไปเฮ็ดกับข้าวซอย
เฮ็ดบ่เป็น
บ่ถนัดบ่
บ่ถนัด
ถนัดเมนูใด
ถนัดซอยจุ
บ่แม่นดอก เป็ดมันบ่ซอยจุบ่ได้ซื่อดอก
ถนัด บ่ถนัด ตำนวด
<laughs> บ่นำตำ เด็กน้อยหามา หาต้ม ผู้เฒ่าลักกินไข่ครับ
นี่ว่าสิเป็นตอนกินไข่
อยู่ไสตอนไข่ คือเห็นไข่ตั้งหลาย พ่อใหญ่บัตร
จักแล้วก็เห็นหน่วยเดียวตัวเนาะ
นั่นกูรู้นี่
ลักกินไข่กันเสีย
โอ้
อยากสั่งเนาะ